โจทย์วันนี้ลูกค้าเราเป็น real estate broker สัมภาษณ์เขาปลดล็อกที่เขามีปมอยู่ในใจอะทำให้เข้าใจ inner เขามากขึ้นดังนั้นน่ะ ลุคของเขาจะต้องเป็นลุคที่ clean sharp ที่สุด มันจะต้องเสริมบุคลิก หุ่นของเขาอะจะต้องช่วยเสริมช่วงล่าง เราก็อยากให้เขาใส่เป็นกางเกงขาม้า ข้างบนเราอยากให้มันเป็นลุคที่มันดู clean clean เรียบๆแบบนี้ มันจะยิ่งทำให้ เวลาเขาไปเจอลูกค้าความ professional มันออกมาจากเสื้อผ้า มันไม่ต้องพูดเยอะเดินมาก็รู้แล้วว่า เฮ้ย คนนี้ตัวจริงนั่นแหละจ้ะ บางครั้งอะอยากได้ลุคที่มันเรียบหรูดูแพงไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่สแล็กอย่างเดียว อย่างเงี้ยใส่เดนิมสีเข้ม แล้วก็ต้องไม่มีรอยขาด มันจะดู casual ทันที อีกหนึ่งอย่างของการเป็น personal shopper ที่ดีคือทำการบ้านให้ลูกค้า เราต้อง market research ถึงเวลาลูกค้ามาเราปึ้งปึ้งปึ้งให้เขาลองอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าให้เขามาเดินทั้งวันลองทั้งร้าน จ้างเรามาเพื่อให้เราช่วยประหยัดเวลาเขา ให้เราช่วยเลือกว่าอันไหนเหมาะกับเขา ที่สำคัญต้องอยู่ใน budget คนเรามันมีงบจำกัดอะเราต้อง priority ให้ลูกค้า 1 2 3 คุณควรซื้ออะไรไปก่อนหลังนี่แหละมันถึงจะเรียกว่าการเป็น personal shopper ที่ดีนะจ๊ะ ไปต่อร้านอื่นค่ะ หน้าหวานหวานน่ะ จริงอันนี้ก็ใส่ได้นะ เราต้องเก็บรายละเอียดถึงขั้นว่าลูกค้าขี้ร้อนหรือขี้หนาว เพราะถ้าลูกค้าขี้ร้อนจะไม่ให้ใส่เด็ดขาดสเวตเตอร์ แต่บังเอิญโชคดีลูกค้าขี้หนาว วิเคราะห์ให้เขาดูว่า เอ้ย หุ่นนางแบบที่เราเอามาเป็น reference ให้อ่ะเขาต่างจากหุ่นของลูกค้ายังไง ลูกค้าถึงขั้นตกใจเลยอะรู้ได้ยังไง เราก็แบบเอ้า คนเป็นดีไซเนอร์อะมองรูปร่างลูกค้าออกแล้วว่า เอ้ย ส่วนไหนที่เราควรจะเสริมให้เขาโดดเด่น เราจะไม่ใช้คำว่าใส่เพื่อปิดเพื่อบัง คนมันสวยในทุกรูปร่างอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องปิดต้องบังเพียงแต่เราจะต้องรู้ว่าอันไหนที่มันใส่แล้วมัน balance total look ให้เขา สไตล์ได้แต่สีไม่เข้ากับคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้น่ารักแต่ว่า ไม่เหมาะกับลูกค้า อุ๊ย ไม่บอกหรอก เคล็ดลับอยากรู้ต้องมาเจอ inner ลูกค้าเราอะจะไม่ใช่ลูกคุณ แต่ จะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่า grown up woman อันนี้มันอาจจะดูเบาไปหน่อยสำหรับเขา เฮ้ยตัวนี้ดีเหมาะกับคุณลูกค้า Key item ของคุณลูกค้าเราคือถ้าจะเอาแจ็คเก็ตไม่แนะนำเป็น crop ให้แนะนำเป็นยาวปิดสะโพก จะช่วยให้มัน balance มากขึ้น ในการที่เราจะพิจารณาว่าดีไซน์รองเท้าแบบไหนเข้ากับลูกค้าหรือเปล่า คือ 1 ดีไซน์มันต้องเข้ากับ inner total look การ styling ที่เรา plan ไว้ให้กับลูกค้า อันที่ 2 เราต้องดูสรีระรูปร่างของเท้าของลูกค้าแล้วด้วย เราจะถามลูกค้าว่าเป็นคนเท้าบานหรือเท้าเรียว เท้าบานถ้าจะใส่รองเท้าหัวแหลม pointy toe อย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาเวลาเดินนานๆ เพราะมันจะบีบ แต่เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนเท้าเรียวอะเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา ลูกค้าไม่เคยใส่ส้นสูง ใส่ flat shoe มาตลอด ดังนั้นการที่เราจะให้ลูกค้าเปลี่ยนมาใส่ส้นสูง เราต้องดูว่าส้นเขาใส่สบาย ถือว่าโอเคเลย คือด้วยความไซส์อะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป อุ๊ย จะได้เวลาลูกค้ามาแล้วไปก่อนนะคะ